เป็นแม่สาวบอกลูกแล้ว โอ้อันแรกเพิ่นบอก โอ้เอานี่ชาโลเล่นะครับเด้อชาโลเล่สีขาวขาวนี่หัวโล้นๆ สีเสียงแดงงามสูงประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบบวกเนาะ เมตรสี่สิบขึ้นนะครับเอาจะตื่นกล้องเด้อ เมตรสี่สิบขึ้นเอาแข้งขาดีตามนี้โมมี่นะครับเด้อเป็นชาโรเล่ครับ ชาโรเล่เอา เอาเป็นแม่สาวอันแรกจักเดือนแล้ว เจ็ดเดือน เอาอันแรกเป็นเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนแล้วเป็นแม่สาวนะครับเจ็ดเดือนแล้วอันแรกเพิ่นนะครับเด้อสูงประมาณตั้งเมตรสี่สิบบวกหางกันยาว เอาแข้งขาดีตามนี้ไม่มีเท่าใดแล้วครับ เท่าไหร่ครับ เออ
สองสองสองหมื่นสอง
โอ้สองหมื่นสองนะครับสองหมื่นสองเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดสาม สองหกสี่ สี่สองห้าสามเอาเบอร์นี้เด้อชาโลเล่ แม่สาวนะครับเจ็ดเดือนแล้วละ เอาโทรมาเบอร์นี้นะครับเด้อ ชบอืมเอา